รู้หรือไม่ว่าทูตสวรรค์องค์ใดเอ่ยที่ปรากฏกายอยู่ใน Pinocchio Stop Motion Animation เรื่องใหม่จากทาง Netflix เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ ในแอนิเมชันเรื่องนี้เราจะเห็นทูตสวรรค์องค์นี้เนี่ยมาปรากฏกายในฉากการอวยพรให้หุ่นกระบอกไม้รูปเด็กชายเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาและมอบนามใหม่ให้ว่าพินอคคิโอสาเหตุที่ทูตสวรรค์ตนนี้ต้องการทำให้หุ่นกระบอกไม้เนี่ยมีชีวิตขึ้นมาก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการเติมเต็มบางส่วนที่ขาดหายไปของพ่อผู้ซึ่งสูญเสียลูกชายจากภัยของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งรูปลักษณ์ของทูตสวรรค์ตนนี้ที่ปรากฏอยู่ในแอนิเมชันนะครับเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีผิวกายสีฟ้า มีปีกสี่ปีกและที่สำคัญเนี่ยมีดวงตามากมายถูกประดับประดาเอาไว้บนปีกเต็มไปหมดเลย และจากรูปลักษณ์ที่ว่านี้นะครับตามคำบอกเล่าโบราณเนี่ยมันก็มีความคลับคล้ายคลับคลากับทูตสวรรค์คณะเครูบมากที่สุด โดยทูตสวรรค์คณะเครูบนะครับมีหน้าที่ในการสนับสนุนและค้ำจุนในบัลลังก์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และยังเป็นทูตสวรรค์ที่มีศักดิ์รองลงมาจากทูตสวรรค์คณะเซราฟีมด้วยครับ โดยทูตสวรรค์คณะเครูบนะครับจะมีสี่ปีกสี่ใบหน้าได้แก่ มนุษย์ วัวสิงโตและอินทรีโดยปกติของทูตสวรรค์คณะนี้นะครับจะสวมใส่อาภรณ์สีน้ำเงิน แต่ในทางกลับกันเนี่ยทูตสวรรค์คณะเซราฟีมจะสวมใส่อาภรณ์สีแดงครับ และบทบาทสำคัญของทูตสวรรค์คณะนี้นะครับได้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิมในหนังสือปฐมกาลบทที่ สาม ข้อที่ ยี่สิบสี่ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในขณะที่อาดัมและอีฟได้ถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าในยุคพระเดชเนี่ยขับไล่ออกจากสวนเอเดน พระองค์ก็ได้ทำการแต่งตั้งทูตสวรรค์คณะเครูบพร้อมกับมอบดาบเพลิงเอาไว้ให้ เพื่อเฝ้าประตูสวนเอเดนทางด้านทิศตะวันออกเอาไว้ เหตุผลก็เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้อาดัมและอีฟเนี่ยหวนคืนสู่ต้นไม้แห่งชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในแอนิเมชัน Pinocchio เวอร์ชันของ Guillermo del Toro เรื่องนี้เนี่ย ผู้กำกับของเรานะครับได้ตีความให้ทูตสวรรค์คณะเครูบเนี่ยปรากฏกายอยู่ สาม รูปลักษณ์ด้วยกัน แบบที่หนึ่งนะครับก็คือดวงตามากมายเนี่ยล่องลอยอยู่กลางอากาศเพื่อสอดส่องดูแลโลกมนุษย์ ส่วนแบบที่สองนะครับปรากฏอยู่ในรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่มีผิวกายสีฟ้าและก็มีสี่ปีกนะครับ ส่วนแบบที่สามนะครับปรากฏอยู่ในรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่มีรูปร่างคลับคล้ายคลับคลากับสฟิงซ์ซึ่งนั่นก็คือมีร่างกายท่อนบนในแบบมนุษย์ มีใบหน้าแบบมนุษย์และที่สำคัญเนี่ยมีร่างกายท่อนล่าง คล้ายกับสิงโตนั่นเองครับ และข้อมูลที่ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปนะครับก็เป็นเรื่องราวของทูตสวรรค์คณะเครูบที่ปรากฏกายอยู่ใน Pinocchio Stop Motion Animation เรื่องใหม่ของทาง Netflix ครับ และหากใครชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดหัวใจและกดติดตามให้รายการสืบจากหนังของนายเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย